สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะเป็นคลิปที่เราจะมาพูดถึงการโคจรโยกย้ายของดาวพระอังคารค่ะ จากที่ดาวพระอังคารได้ทำการโคจรวิปริตผิดเพี้ยนอยู่ที่ราศีมิถุนมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ พอเข้าสู่วันที่หนึ่งเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปจนถึงวันที่หกมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จะเป็นช่วงที่ดาวพระอังคารได้ทำการโคจรยกย้ายราศีมาสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎค่ะ แต่การมาของดาวพระอังคารในครั้งนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าดาวพระอังคารนั้นได้ตำแหน่งเป็นนิจค่ะ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ต่ำต้อยด้อยค่านะคะ เป็นตำแหน่งที่อ่อนแรงอ่อนกำลังนั่นเอง ดังนั้นดาวพระอังคารย่อมได้รับผลกระทบและก็ส่งผลต่อแต่ละลัคนาราศีในด้านแตกต่างกันออกไปนะคะ เราจึงมาพิเคราะห์พิจารณากันค่ะว่าดาวพระอังคารจะส่งผลต่อคุณอย่างไร แต่ความพิเศษนะคะที่ดาวพระอังคารมีในช่วงที่ทำการโคจรยกย้ายมาเป็นนิจอยู่ในราศีกรกฎครั้งนี้ ก็เนื่องจากว่าดาวพระอาทิตย์ค่ะ เขาจะมีช่วงโคจรมาเป็นมหาอุดอยู่ที่ราศีเมษด้วย ดาวพระอังคารนะคะ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของราศีเมษเนี่ยได้ทำการโคจรเป็นนิจอยู่ แล้วพอมีดาวดวงอื่นๆที่โคจรมาเป็นมหาอุด หรือเป็นเกษตราธิบดีเข้ามาส่งเสริมอยู่ในบ้านในเรือนของดาวที่เป็นนิจ ย่อมส่งผลทำให้ดาวดวงนั้นได้ตำแหน่งนิจจะภังคะราชาโยกก็จะมีเกณฑ์พลิกวิกฤตเป็นโอกาส จะมีเกณฑ์ก้าวหน้า จะมีเกณฑ์ฝ่าฟันอุปสรรค หรือว่าเผชิญหน้ากับสิ่งที่เรียกว่าปัญหาได้อย่างเด็ดเดี่ยวมากขึ้น แล้วก็สามารถที่จะเอาชนะเรื่องราวร้ายๆที่ได้ประสบพบเจอได้ดีมากยิ่งขึ้น เรามาฟังกันในคลิปวิดีโอนี้ค่ะว่าแต่ละลัคนาราศีจะได้รับผลจากการที่ดาวพระอังคารโยกย้าย และเป็นนิจภังคะราชาโยกอย่างไรบ้างค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีกุมค่ะ ชาวกุมท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกุม ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีกุมนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ จนถึงวันที่ สิบห้า มีนาคมโดยประมาณค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีกุมนั้นนะคะ ต้องบอกว่าในช่วงวันที่หนึ่งเมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปจนถึงวันที่หกมิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นช่วงที่ดาวพระอังคาร ดาวเจ้าเรือนสหัชชะ และดาวเจ้าเรือนกัมมะของตัวคุณนั้นได้ทำการโคจรโยกย้ายราศี ออกจากราศีมิถุนเข้าสู่ราศีกรกฎ นั่นก็คือย้ายจากเรือนปุตตะเข้าสู่เรือนอริของดวงชะตานั่นเองค่ะและการโคจรยกย้ายของดาวพระอังคารเนี่ยนะคะ ได้ตำแหน่งเป็นนิดค่ะ นอหนูสระอิจอจานนิดเนี่ยหมายถึงต่ำต้อย ด้อยค่า อ่อนแรง อ่อนกำลัง ไม่สมบูรณ์ ไม่มีพลัง ไม่มีประสิทธิภาพ หมายถึง เอ่อ ไม่แข็งแกร่งนะคะ เป็นจังหวะที่ดาวพระอังคารอ่อนแรงอยู่ในเรือนอริดังนั้นชาวลัคนาราศีกุมใครที่มีศัตรู ใครที่มีคู่แข่ง ใครที่มีปัญหาคดีความเรื่องราวความขัดแย้งขึ้นโรงขึ้นศาลข้อพิพาทต่างๆ คุณจะต้องพิจารณาไตร่ตรองเรื่องราวนั้นๆให้ดีให้ละเอียดถี่ถ้วน ถ้าคุณผิดยอมรับผิด ถ้าคุณผิดอย่าพยายามไป อย่าพยายามไปฝืนกฎหมาย อย่าพยายามไปฝืนความจริง การที่คุณต่อต้านความจริงหรือฝืนความจริงมันจะทำให้คุณหนักกว่าเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกุมต้องดูด้วยนะว่าบริบทเป็นอย่างไร แต่ถ้าคุณมั่นใจว่าตัวเองถูกต่อสู้ไปได้เลย ลุยไปได้เลยนะคะ ดำเนินเดินหน้าไปได้เลยในเรื่องของคดีความข้อพิพาทต่างๆ มันก็มีเกณฑ์ที่จะบรรลุผลสำเร็จอยู่เหมือนกันนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีกุมท่านใดที่ไม่ได้มีคดีความข้อพิพาทนะ ให้ระมัดระวังศัตรูคู่แข่งคนที่ไม่ชอบคุณ คนที่จะเข้ามากลั่นแกล้งรังแกหรือทำให้คุณเสื่อมเสียนะต้องระมัดระวังเรื่องคนให้ดีนะ อย่าไว้เนื้อเชื่อใจใครนะคะ ช่วงนี้คนเนี่ย ค่อนข้างที่จะเข้ามาสร้างปัญหาให้กับชาวลัคนาราศีกุมมาก ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม อาจจะเข้ามาในแง่มุมของการมาล้วงข้อมูลล้วงความลับนะคะ หรือว่ามาสืบอะไรบางอย่าง หรืออาจจะมาขอความช่วยเหลือจากคุณจนทำให้คุณลำบากใจที่จะปฏิเสธชาวลัคนาราศีกุมหลายคนหลายท่านก็อาจจะถูกติฉินนินทา ถูกใส่ร้ายป้ายสี ถูกทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงด้วย สิ่งนี้ก็ต้องพึงระมัดระวัง เพราะดาวพระอังคารเป็นดาวสหัชชะ หมายถึงการเข้าสังคม การพบปะการพูดคุยชื่อเสียงนะคะ อาจจะทำให้คุณเสื่อมเสียในแง่มุมนี้ได้ ชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ต้องระมัดระวังเรื่องเพื่อน เรื่องเครือญาติ ให้ระมัดระวังคนที่คุณกำลังคบหา ไม่ว่าจะเป็นการคบเพื่อน คบแฟนนะคะหรือ connection ต่างๆ ต้องดูคนให้ดีๆอะค่ะ อย่าไว้วางใจเรื่องคน และดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ พอโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนอริ ได้ตำแหน่งเป็นนิจแบบนี้ มีเกณฑ์ต้องตัดสินใจเกี่ยวกับด้านการงาน ต้องเลือก ต้องคิดนะคะ มีสิ่งที่คุณกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของการงานเข้ามา บางคนต้องเปลี่ยนงานโยกย้ายงานนะคะ หรือว่าย้ายทำเลใหม่ ย้ายร้านใหม่ หรือบางคนต้องทำสัญญาเกี่ยวกับเรื่องของการงานใหม่ หรือนโยบายเกี่ยวกับองค์กรหน่วยงานที่คุณทำงานอยู่มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงจนทำให้ชาวลัคนาราศีกุมรู้สึกว่าคุณไม่ค่อยโอเคกับสิ่งที่มันเปลี่ยนไปนะคะ ข้อตกลงเงื่อนไขข้อผูกมัดอะไรต่างๆที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงาน อาจจะมีเกณฑ์เป็นไปได้ที่คุณถูกเอารัดเอาเปรียบนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมคะในวันที่ สิบสี่ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปจนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นจังหวะที่ดาวพระอังคาร ดาวเจ้าเรือนสหัชชะ ดาวเจ้าเรือนกัมมะของคุณ จากที่โคจรเป็นนิจ จากที่ได้ตำแหน่งนิจนะ ซึ่งเป็นตำแหน่งต่ำต้อยด้อยค่า อ่อนแรงอ่อนกำลังอย่างที่สมัยได้อธิบายไป จะมีความเข้มแข็งเพิ่มมากขึ้น ได้เกณฑ์ที่เรียกว่านิจจะภังคะราชาโยกดาวพระอังคารได้เกณฑ์นี้นะคะ เหตุผลมันก็เนื่องมาจากว่า ดาวพระอาทิตย์ ซึ่งถือว่าเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับแสงสว่าง เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับพลังงาน ได้ทำการโคจรยกย้ายราศี มาสถิตอยู่ที่ราศีเมษ มาอยู่ในบ้านเรือนของดาวพระอังคาร ก็จะส่งเสริมทำให้ดาวพระอังคาร มีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นนะคะ จากเดิมดาวพระอังคารเป็นนิจอ่อนแรงอ่อนกำลังก็จะเข้มแข็งมีพลังมากยิ่งขึ้น เพราะได้อิทธิพลจากดาวพระอาทิตย์ที่มาเป็นมหาอุดอยู่ในบ้านเรือนของดาวพระอังคารนั่นเองค่ะ เกณฑ์นิจจะภังคะราชาโยคนี้นะคะ จะส่งผลดีต่อชาวลัคนาราศีกุมในแง่ของการแก้ไขปัญหาในแง่ของการพลิกหรือเปลี่ยนสถานการณ์ร้ายๆให้กลายเป็นดี บางคนเขาก็จะเรียกว่าพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสในทุกๆปัญหาชาวลัคนาราศีกุมไม่ต้องกลัวนะ เวลาที่คุณเจอปัญหาเจอเรื่องราวการหนักใจทุกข์ใจไม่ว่าจะเป็นปัญหาของคุณเองหรือปัญหาของคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวก็ตามพยายามช่วยเขาแก้ปัญหามันอาจจะมีแสงสว่างหรือเจอเรื่องราวฟลุกๆเจอเรื่องราวที่เหนือความคาดหมายในปัญหานั้นๆก็ได้ ดังนั้นสมัยจึงมองว่ามันเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งเดือนที่ชาวลัคนาราศีกุมสามารถที่จะแก้ไขสถานการณ์จากสถานการณ์แย่ๆสถานการณ์ร้ายๆเรื่องราวคับขันนะคะฉุกละหุกฉุกเฉินฉับพลันให้มันเป็นเหตุการณ์ที่ดีได้นะตรงนี้แหละถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนของชาวลัคนาราศีกุมหลายคนหลายท่านเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นต้องมีสติต้องมีความรอบคอบและทุกสิ่งทุกอย่างไม่ควรทำอะไรที่มันผิดกฎหมายหรือว่าเอ่อเมินเฉยต่อศีลต่อจริยธรรมนะคะชาวลัคนาราศีกุมใช้ระยะเวลาหนึ่งเดือนตรงนี้ให้เป็นประโยชน์แต่ถ้าชาวกุมท่านใดที่มีชีวิตราบเรียบเป็นปกตินะคุณอาจจะไม่ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในเกณฑ์ของนิจจภังคราชาโยกสำหรับคนที่เจอกับสถานการณ์ร้ายๆสถานการณ์แย่ๆสถานการณ์ที่มันหนักหน่วงนั่นเองนะคะจะมีโอกาสพลิกจากเรื่องร้ายกลายเป็นดีได้นั่นเองค่ะชาวกุมท่านใดนะคะที่มีเวลามีจังหวะนะก็อยากจะแนะนำให้คุณหมั่นทำบุญทำทานโดยเฉพาะการทำบุญที่เกี่ยวข้องกับแสงสว่างเพราะเป็นตัวแทนของดาวพระอาทิตย์ถวายเทียนถวายหลอดไฟนะคะเติมน้ำมันตะเกียงหรือทำบุญกับคนตาบอดก็ได้รวมไปถึงการทำบุญที่เกี่ยวข้องกับดาวพระอังคารก็คือเกี่ยวข้องกับ ข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นนะคะหนังสือเรียนกระดาษสมุดอย่างเงี้ยค่ะก็จะช่วยส่งเสริมดาวพระอังคารได้ดีมากๆนะชาวกุมท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ